หน้าห้อยเหมือนหูหมานะคะโหนกสูงเหมือนเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ แล้วก็มีขมับที่กว้างมากนะคะ เหมือนสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เวลาที่พวกเธอ เจอหน้าตัวเองที่เป็นอย่างนี้นะคะ มันชอบมาแบบ3แพ็กเกจพร้อมๆกันใช่ไหมพอหน้าเธอห้อยเป็นหูหมาเธอก็ไปทำอะไรคะเธอก็ไปร้อยไหมนะคะ เธอก็กะว่าจะดึงขึ้นเลยแหละค่ะนะดึงขึ้นเลยเอาให้มันจึ้งๆนะคะ เธอก็จะไปดึงขึ้นกะว่าจะดึงขึ้นมันจึ้งๆนะคะ ปรากฏว่าดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บโอเคมันดึงขึ้น แต่อีโหนกแก้มเธอนะที่อันเดิมมันเป็นเทือกเขาตะนาวศรีอยู่แล้วนะคะ ที่มันโด่งสูงใหญ่ตั้งงานนะคะ เป็นเทือกเขาตะนาวศรีอยู่แล้ว มันก็สูงขึ้นไปอีกนะคะทีนี้อีกพอโหนกเธอมันสูงขึ้นมันใหญ่ขึ้นเธอ มันทำให้ขมับของเธอที่มันดูลึกอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็มันดูที่มันดูกว้างอยู่แล้วเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิอะค่ะเธอ มันก็จะดูลึกดูกว้างลงไปอีก เข้าใจไหมคะนี่แหละหลุมพรางของเธอ แล้วอีบางคนที่แบบว่านางเหี่ยวๆแก่ๆนะเธอนะคะ แล้วยิ่งเวลาร้อยๆไปอ่ะมันจะเป็นย่นๆแถวๆนี้นะคะ แล้วก็บางคนอ่ะมันเป็นริ้วๆนะเป็นริ้วๆตามแนวเส้นไหมเพราะว่าอะไรเธอหนังเธอมันบางไงเธอไม่เหมาะไงนะทีนี้บางคนเขาบอกว่าต้องฉีดขมับร่วมด้วยค่ะนะคะ คุณไข้ก็ต่อราคาหมอเขาก็บอกว่าอาจต้องใช้ถึง3ถึง4ซีซีนะคะข้างละ1ครึ่งหรือว่าข้างละ2กับคุณไข้ว่า ไม่อยากฉีดเยอะค่ะขอฉีดแค่ ข้างละครึ่งซีซีได้ไหมคะพอเธอต่อราคาต่อรองเขาเหลือแค่ข้างละครึ่งซีซีนะเขาก็จะมาปักแค่ตรงนี้ เนี่ยคิดออกไหมเนี่ยปักแค่ตรงนี้แหละนะคะแล้วฟิลเลอร์เธอก็จะมากองอยู่ตรงนี้ เข้าใจไหมคะ แล้วทีนี้อีหวำๆตรงเนี้ย เธอก็ไม่ได้ฉีดอีตรงนี้ก็ไม่ได้ฉีดนะคะจากและอีบางคนอ่ะมันตอบมาถึงแนวไรผมเธอก็ไม่ได้ฉีดนะคะทำให้โหนกเธอดูเด่นมากๆนะคะ ทีนี้มาดูผลรวมเกิดอะไรขึ้นนะคะผลรวมคือนะคะ โหนกมันสูงขึ้นตั้งแต่แรกนะคะนะและอีตรงเนี้ยเธอมาฉีดตรงนี้แล้วก็กองตัวนี้ก็สูงๆนะคะตัวนี้ก็สูงๆเพราะเนี้ยอีตรงเนี้ยเธอจะดูหวำเข้าไปมากขึ้นดูขี้เหร่กว่าเดิมนะดูหน้ายกจากร้อยไหมแต่ยกแบบแก่ๆยกแบบขี้เหร่ขี้เหร่นะคะนะทีนี้แล้วก็จะมีแบบเนี้ยตรงนี้หวำๆนะคะทำให้หน้าเธอ มันไม่มีฟิลเลอร์ไงทำให้หน้าเธอดูไม่ละมุนเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมเนี่ยปัญหาที่พวกเธอเจอทั้งหมดหมุนเวียนไปเรื่อยๆบอกเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อบอกเท่าไหร่ก็ไม่ฟังนะคะนะทีนี้ทำยังไงให้มันสวย เวลาทำต้องทำจากบนลงล่าง ขมับ กว้างใหญ่เหมือนสนามบินสุวรรณภูมิเธอต้องใส่ฟิลเลอร์เยอะๆเลยเติมไม่ถูกชั้นเติมไม่ถูกตำแหน่งนะคะข้างละ1ซีซีครึ่งนะคะหรือข้างละ2ซีซีหรือบางคนตอบไม่มากเติมข้างละ1ซีซีหมอบอกเท่าไหร่ต้องฉีดเท่านั้นนะคะพยายามอย่าใส่ความคิดเห็นตัวเองลงไปนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้นะคะทีนี้พอเติมขมับเสร็จแล้วก็จะละมุนทั้งหน้าต่อเนื่องกันโหนกหายนะคะโหนกไม่ได้ใหญ่นะคะแต่หน้าจะยกขึ้นอย่างนี้ด้วยจากขมับดึงขึ้นอย่างนี้ด้วยละมุนทั้งหน้าสวยนะคะแล้วร่องน้ำหมากเธอมันก็อาจจะ ดีอีกไม่ใช่ร่องน้ำหมากอีกตรงห้อยๆตรงนี้มันก็อาจจะดีขึ้นไปด้วยนะคะนะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเธอนะครับถ้าสมมุติว่าเธอ ฉีดฟิลเลอร์ขมับแล้วนะคะตรงนี้ยังห้อยๆอยู่เธอจึงร้อยไหมเพิ่ม อีกครั้งหนึ่งเข้าใจไหม